กลางคืนไม่ค่อยได้นอนเพราะมัวแต่มองกับแสง
สวัสดีครับ ผมช่างบาสนะครับผมมาแกะให้ดู ในส่วนของตัว ฮาร์ดแวร์ก่อนนะครับว่า GG กับ TL ต่างกันยังไงครับ แต่ผมลองฟังดูครับ ผมว่าตัว GG นะครับ จะให้เสียงที่ใสกว่า แต่ผมว่าเบสของ TL ชัดกว่า แต่ว่าน้อยมากฟังยากมากครับ ฟังยากมากถึงความแตกต่างนะครับ แต่นี่คือจากความรู้สึกของผมที่ ลองเปิดเมื่อสักครู่นะครับ ยังเปิดไม่นานครับ ประมาณสัก20 นาทีได้ แต่คนอาจจะบอกว่าโหมีของอยู่กับตัวทำไมไม่ลองฟังเยอะๆ คือผมมีลำโพงอยู่กับผมหลายตัวจริงครับ แต่เวลาผม แทบไม่มีเลยครับ เวลาผมมีน้อยมากครับ ถ้าซื้อเวลาได้ผมอยากซื้อเวลาเพิ่มวันหนึ่งอยากมี50 ชั่วโมง อ๋ออ่านเมื่อกี้ไปวางไว้ไหน เดี๋ยวลืม เดี๋ยวมาแกะดู ตัว body ก่อนฮาร์ดแวร์ ว่าอะไรต่างกัน อันนี้ TL นะครับ จิมต้องกดกับขา ผมขออนุญาตดึงมาที่ขาตัวเองแป๊บนึงครับ มันถึงจะมีแรงยัดอย่างนี้ครับ ตัวนี้จะแกะง่ายหน่อยเพราะว่ามัน หลายรอบแล้ว อันนี้เป็น T อันนี้เป็น TL เดี๋ยวเรามาแกะตัว GG ไม่รู้ว่า GG จะมีน็อตไหมปกติ GG เขาชอบมีน็อตล็อก เดี๋ยวผมลองขอกดกับขาตัวเองนิดนึงครับ ปกติ GG เขาจะมีน็อตล็อก แต่อันนี้ดูแล้วไม่น่าจะมีครับ ดูว่าเหมือนกันไหม ผมว่าคล้ายกันนะครับ คล้ายกัน คล้ายกันเลยแหละ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นจุดอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันจะแตกต่างกันนิดหน่อย ถ้าดูด้วยตาครับ เหมือนตัวโดมเสียงแหลมอันนี้จะใหญ่กว่า นะครับ ให้ดูใกล้ๆอันซ้ายก่อน มาดูอันขวา แต่บางทีอาจจะใหม่ความใหม่อาจจะหลอกตาก็ได้ ให้ดูภายนอก เดี๋ยวผมจะลองเอา ตัว เคสสีดำมาสวมเครื่องสีม่วงนะครับ ว่าสวมเข้าหรือเปล่านะครับ ถ้าสวมเข้าก็แสดงว่าบอดี้พลาสติกข้างนอกเท่ากัน โอ้เข้าพอดี เข้าพอดีเลย สวยดีเว้ย สวยดี สวยดี แปลกๆดี นะ ลองเลย ลองอันนี้มาสวมอันนี้ แต่เนี่ยครับ ถ้าดูด้วยตาครับ ก็มีความใกล้เคียงกันนะ ไม่เห็นจุดต่างที่แบบว่าชัดเจนเหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนมันจะมีแบบจุดต่างชัดเจน ครับ แต่สำหรับ2อันนี้ผมว่าไม่จุดต่างถือว่าไม่ชัดเจน เราพูดถึงเฉพาะภายนอกนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มาทำคลิปเทียบเสียงกัน แต่ว่าผมฟังด้วยตัวเองครับว่าตัว GG ผมว่าเสียงใสกว่านิดหน่อย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความใหม่หรือว่าเพราะอะไรครับ ไม่งั้นก็อีกอันหนึ่งคือที่เป็นไปได้คือจิตปรุงแต่ง นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ